ใน เครื่องที่เป็นแบบ หลายลูกสูบอะครับหลายสูบอะ วิธีการลดcapacity คือการลด ปริมาตร ที่ ลูกสูบมัน ทำงานอยู่นะครับ ก็เขาใช้คำว่า working swept volume ก็นึกถึงภาพลูกสูบใช่ไหมกระบอกสูบใช่ไหม แล้วมันก็ลิงก์กับตัวขับอยู่ข้างล่างใช่ไหม ไอ้ swept volume ก็คือเนี่ยครับช่วงปริมาตรที่ ทำงานอยู่ระหว่างศูนย์ตายบนกับศูนย์ตายล่างเนี่ยนะครับ มันก็ต้องเอาไปคำนวณพร้อมกับ จำนวนลูกสูบ แล้วก็ความเร็วรอบในการทำงานนึกออกไหมเช่นมันหมุนด้วยความเร็วรอบ 1,000 รอบต่อนาทีอย่างเงี้ย นะครับถ้ามันมีสูบเดียวก็เท่ากับว่า ปริมาตรที่มันกวาดได้ตรงนี้เนี่ยก็คือ ไอ้ ปริมาตรตรงนี้ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ 1,000 รอบต่อนาทีเนี่ยมันคิดเป็น ปริมาตรที่กวาดได้เนี่ยกี่ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีอะไรเงี้ยนะครับกี่หรือกี่ลิตรต่อนาทีอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามี2สูบก็คูณ2เข้าไปถ้ามี4สูบก็คูณ4เข้าไปอย่างเงี้ย ทั้งหมดนี้ก็จะกลายเป็นปริมาตรทั้งหมดที่ กวาดได้นะในต่อเวลานะครับก็ขึ้นอยู่กับจำนวนสูบขึ้นอยู่กับ ปริมาตร ช่วงชักของแต่ละสูบอันนี้แหละนะครับ มาต่อ ก็ สำหรับเครื่องแบบหลายสูบเนี่ย ก็สามารถลด ปริมาตรที่ถูกกวาดอันนี้ได้นะครับ ด้วยการ คล้ายๆงดใช้งานบางกระบอกสูบครับ งดใช้งานบางสูบได้นะ ว่า out of service ก็คือไม่ใช้งานมันนะครับ <coughs> ด้วยการทำ block suction หรือว่ายกวาล์วขึ้นนะครับ block suction ก็คือปิดรูไม่ให้มันดูดแก๊สเข้าไปมันก็ลูกสูบอันนั้นก็จะไม่ทำงานใช่ไหม valve lifting ก็คือ ยกวาล์วออกก็เท่ากับว่า คล้ายๆกับว่า แก๊สมันก็ วิ่งเข้าออกเข้าออกโดย ไม่ได้ถูกอัดนะครับ แล้วก็คือมันปล่อยผ่านบายพาสไปอย่างเงี้ยครับ ด้วยการทำวิธี block suction method เนี่ย1หรือ2ลูกสูบนะครับตรงหัวมันเนี่ย ก็จะมี วาล์วที่เรียกว่าเป็น pressure actuated valve ก็เป็นวาล์วที่ทำงานด้วยแรงดันนะครับ ก็จะปิดครับ ปิดsuction gas นะครับ ปิดไอ้แก๊สที่จะถูกดูดเข้ามาอัดเนี่ย ไม่ให้มันเข้ามานะในตรงหัวลูกสูบ ในรูปที่ 4.11 นะครับ เดี๋ยวต้องอธิบายพร้อมรูปเลยนะ ในรูปที่ 4.11 เนี่ย จังหวะทำงานปกตินะครับ ที่ full capacity นะก็คือการเดินครบทุกสูบอะที่การทำงานปกติเนี่ย solenoid valve มันจะอยู่ที่จังหวะ de-energize ก็คือไม่ได้ทำงาน solenoid valve ไม่ได้ทำงาน ความดันของแก๊สที่ อยู่รอบๆในตัว plunger หรือว่าตัว สูบเล็กเดี๋ยวไปดูในรูปนะครับ ก็จะสมดุลกันนะเท่ากัน นั้นไอ้ plunger ตัวนี้ตัวลูกสูบตัวนี้เนี่ย ก็จะอยู่ในตำแหน่งเปิดโดยมีสปริงเป็นตัวดันให้เปิดอยู่ นี้พอ ไปอีกจังหวะหนึ่งถ้าเกิด solenoid valve มัน energize คือถ้าเกิด solenoid valve มันถูกสั่งให้ทำงานเนี่ย ก็คือเราไปสั่งให้มันทำงานเนี่ย ไอ้ตัว needle valve นะครับ ที่อยู่ตรง แท่นหรือบ่ารับด้านบนเนี่ยนะครับ แล้วก็ นะ needle valve ก็จะอยู่ที่ upper port นะอยู่ที่ด้านบน แล้วมันก็จะ unload plunger chamber ก็ จะ คล้ายๆปล่อยให้ตัว chamber ของตัว plunger หรือลูกสูบอะ มัน ไม่มี แรงดันนะ unload แล้วมันก็จะ expose ซึ่งมันก็จะไปสัมผัสหรือไปเปิดรับ discharge pressure มาผ่านทาง discharge port นะผ่านทางช่อง discharge port แล้วก็แรงดันระหว่าง discharge กับ suction pressure เนี่ย มันก็จะดันให้ plunger มันกดลงมาไอตัวลูกสูบเล็กกดลงมา แล้วก็ seal suction port นะครับ ก็ปิดนะครับ หรืออุด ช่อง suction เนี่ย บน valve plate แล้วก็จะป้องกันไม่ให้ ตัว ไอ suction เนี่ยมัน วิ่งเข้ามาในลูกสูบที่เราแบบตั้งใจจะปลดการทำงานมันออกอะเพื่อลด capacity นะครับ ในระหว่างการทำ block suction อันนี้เนี่ย การไหลของแก๊ส suction gas ไอที่จะถูกดูดเนี่ย มันจะถูกบล็อกนะครับ ไม่ให้เข้า ลูกสูบ ในตับนั้นหรือในแถบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีแก๊สที่ถูกอัด แล้ว power consumption คือ อัตราการกินกำลังอ่ะ มันก็จะ ลดลงนะครับ ในการออกแบบบางอย่างก็ สามารถที่จะ ปรับแต่งได้ในระดับ0 ถึง 100% เลยนะครับ ใน ตับหรือแถวของลูกสูบที่เรา ปลดมันออกนะครับ แล้วก็ เรา เดี๋ยวนะมันสามารถแต่งให้เป็น0 ถึง 100ได้เลยนะครับ บนแถบ ของแถวลูกสูบที่เราตั้งใจจะปลดโหลดมันออกเนาะ แล้วก็ ด้วยการแปรเปลี่ยน วงรอบของการทำงานนะครับ โอเค นะ การออกแบบบางอย่างก็สามารถปรับแต่ง การปลดโหลดได้ตั้งแต่0ยัน 100% เลยนะครับ ด้วยการ แปรเปลี่ยนวงรอบของการทำงานของมันนะครับ เดี๋ยวจะ วนกลับมาดูในรูปนี้อีกทีหนึ่งนะครับเอาคำอธิบายเมื่อกี้เนี่ย มาลองจับในรูปดูว่าเป็นยังไงนะครับ